บิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในวงการตำรวจของประเทศไทยและมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีจากผลงานนและบทบาทในการแก้ปัญหาอาชญากรรมที่ซับซ้อนหลายคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมากจากความสามารถในการทำงานอย่างรวดเร็วและเข้าถึงทุกปัญหาสังคม ประวัติส่วนตัวและการศึกษา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ตำบลปริด อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สำเร็จการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ และโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ระดับชั้นปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด เป็นหัวหน้านักเรียนของนรตรุ่น สี่สิบเจ็ด ระดับปริญญาโทสังคมศาสตรมหาบัณฑิต สาขาอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม จากมหาวิทยาลัยมหิดล โดยสามารถสอบคัดเลือกเข้าเรียนได้เป็นอันดับหนึ่ง และระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยอีเซิร์น เอเชีย และระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยมหิดล จบการศึกษาคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคค่ำหลักสูตร ประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนนอกจากนี้ เขายังจบหลักสูตรและรับมอบประกาศเกียรติบัตรผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด เส้นทางในอาชีพตำรวจ หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเขาเริ่มต้นการทำงานในกรมตำรวจในหลายตำแหน่งและเริ่มมีชื่อเสียงขึ้น จากการทำงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ปัญหาค้ามนุษย์การท่องเที่ยวและอาชญากรรมข้ามชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและสร้างชื่อเสียงจากการทำงานที่มีประสิทธิภาพพอโดยเฉพาะการจัดการปัญหาอาชญากรรมท่องเที่ยวและแก้ไขปัญหานักท่องเที่ยวต่างชาติ ต่อมาได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งในตำแหน่งนี้เองเขาได้รับความสนใจจากสื่อและประชาชนมากขึ้น เพราะสามารถแก้ปัญหาต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานเด่น บิ๊กโจ๊กมีผลงานที่เป็นที่น่าจดจำจากคดีใหญ่หลายคดี เช่น การปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ที่ใช้โซเชียลมีเดีย การจับกุมคดีอาชญากรรมทางการเงินและคดีที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์ การพัฒนาและป้องกันความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่างชาติในประเทศไทย ความก้าวหน้าในตำแหน่งและการกลับมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บิ๊กโจ๊กถูกโอนย้ายไปดำรงตำแหน่ง ที่สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สังคมไทยให้ความสนใจอย่างมาก เนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสาเหตุการโอนย้ายตำแหน่งต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาได้รับการคืนตำแหน่งในกรมตำรวจอีกครั้ง ซึ่งกลับมาพร้อมกับภารกิจใหม่ในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์และอาชญากรรมข้ามชาติ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลยังคงมีบทบาทสำคัญในการสืบสวนและแก้ไขคดีสำคัญต่างๆ และได้รับความนิยมจากประชาชนที่มองว่าเขาเป็นตำรวจที่มีความทุ่มเท